สวัสดีครับ FC ที่นี่วิถีชาวบ้านทุกท่านทุกคน ที่นี่วิถีชาวบ้านและวิถีเรียบง่ายกันได้เดินทางมาที่บ้านทางจรวดนะครับพี่น้องครับเพื่อจะมาตามแนวทางรัฐบาลไทยนะครับพี่น้องครับรัฐบาลไทยเด้อพี่น้องเด้อวันที่
ครับสวัสดีครับ
16 กันยายน 2568 นะครับพี่น้องครับ ครับ ซองเปิดเผยครับ
ครับ
ครับ
ช่างจรวด
สอง
ครับ
ซองที่ 2นะครับพี่น้องครับ
ที่สองครับผม
ซองที่สอง
ครับสวัสดีครับช่างจรวดครับ
สวัสดีครับ ครับต้อง อันดับแรกต้องขอโทษ FC ด้วยเนาะ
ครับ
คือซองเปิดเผยนี่มาซองแรก คือมันมา3ตัว3หางแต่ว่าผมไปวงกลมละ
ครับ
ไปวงกลมแล้วผมก็ชอบตัวนั้นคือรัฐบาลไทยผมก็ซื้อทุกงวดแหละ
อืม ครับ
แต่เลขลาวผมซื้อไม่ได้ก็คือ ผมซื้อตัวเนี้ย295แล้วผมเน้นวงกลมตัวเดียวถ้าใครดูผมเน้น 295
อืม ครับกับข้าวสองเนาะ
ครับ
แล้วผมซื้อ265 295ผมคือ ถ้าซื้อ3หางเลขมันเยอะ
อืม
ว่าโอ้ อันนี้คุยกับแอดมินเนาะทุกท่านว่าผมชอบ295แหละคือ 3ตัวใครก็ชอบเพราะว่า3ตัวมันขึ้นทุนไว
ครับ
ผมมาเน้น295กับ265
ครับ
256ตัด656 9559 6 9กับ5 9กับ6ตัวเดียวกันซื้อ265 56ก็ถือว่าวงกลมตัวถูก
อืม
ครับ
ครับขอบคุณ FC ที่มารับชมยอดถึง 20,000 ท่าน
ครับ
ครับแต่รอบนี้ผมคือ เลขที่ฝากมาผมตัดให้เหลือ3ตัวเม็ดเดียว2ตัวเม็ดเดียวดีกว่า
อืม
คือถ้าผมเน้นตัวไหนผมชอบตัวนั้นจะไม่มันถ้างั้น ถ้าเลขมันเยอะ
ครับ
มันกระจายเลขไป ทุนเราจะหมดเยอะ
ครับ
อืม
ครับรอบนี้ก็คือว่า2เปิดเผย2ที่2กันยายน2568เลขนี้ผมถูกกรองมาแล้ว
อืม
อืม
คือเลขทุกเลขมันมีที่มาเลข ถ้าคนชอบสายเลขคำนวณอันนี้คำนวณกรองมา ที่เขากรองมาผมกรองมารอบหนึ่งนะรอบก่อนผมกรองมาเหลือ295 265อันนี้ไม่ได้แก้ตัวคือผมซื้อกันจริงๆถ้าใครรู้คือ96ตัวกันผมจะ
ครับ
คือที่ผมกลับตัวได้คือ มันคือผมเอาตัวเดียว295เป็น265ผมวงกลมตัวเดียวแล้วผมกลับได้แต่ถ้าเล่น3ตัวโอกาสที่จะมากลับเลข6เป็นเลข9
อืม
9 6ผมกลับไม่ได้
ครับ
ผมเลยเน้นว่า ทุกคนย้อนดูคลิปได้เลยว่าผมโกหกไหม
ครับ
อันนี้พูดจากความจริงไม่ใช่เลขคอนเทนต์
ครับ
เลขผมช่างจรวด1เลขมีที่มา2ไม่ใช่เลขคอนเทนต์ ครับ คือไม่ได้ว่าจะ เห็นก็ทำคอนเทนต์นู่นนู่นจะตามเขาผมไม่มีเลขคอนเทนต์นี้แสดงความ
อืม
ครับ
คุณ FC เด็ดขาดไม่มีลับไม่มี เลขอะไรคือเปิดเผยเลยครับ
ครับ
ไม่มีวัดป่าหลวงตาวัดเมืองอะไรไม่มี
สมกับ
ครับ
สมกับ ชื่อซื้อซองนั้น
สองเปิดเผยครับ
ครับ
ซองหมดเลย
ถ้าใครตามแล้วผมไม่มีเลขลับแน่นอนผมเลขเปิดเผยก็คือเลขเขาให้มาจริงๆ
ครับ
ครับแต่เลขที่มาผมจะต้องกรองเลขรอบที่แล้วได้มา3หางผมกรองเหลือหางเดียวนะ
อืม
อืม
295ถ้าใครดูไม่โกหกย้อนดูคลิปได้เลย 295
ครับ
ครับ
ผมซื้อ265ผมว่า96 คือ9กับ6มันชอบกลับหัวกลับหาง
ครับ
ครับ
ทำยังไงผมจะให้เหลือน้อยเลขน้อยที่สุดอ่ะผมต้องมาวงกลมวงกลมแล้วก็ต้องกลับ
ครับ
ครับผมกลับให้เหลือวงกลมตัวเดียวมี265 92 92นี่ถือว่าไม่ชอบเพราะว่า ผมเป็นคนที่ชอบเลข3ตัว
อืม
เวลาซื้อชอบ3ตัว คือในเอาตัว3ตัวก่อนแล้วค่อยมาตัดแล้วกลับ
ครับ
เพราะว่าโอกาสมันประหยัดทุนมันได้เยอะ ถ้าเราสรุปมาเหลือ3ตัวเม็ดเดียวอ่ะ กลับไปกลับมายังไงก็ประหยัดทุน
ครับ
ครับ
ครับคือเลขมีที่มา เลขทุกเลขอ่ะถ้าเราซื้อตาม เลขมีที่มาทุกตัวถ้าเราซื้อตั้งแต่ต้นไม้เอ่ยร่างทรงเอ่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรามองไม่เห็นเอ่ย เลขธูปเลขปิงปองโอ้เยอะ
ครับ
แต่ถ้าเราก็ดูไว้ทุกอย่างแต่เราก็มารวมๆมา คือยิ่งใกล้วันอ่ะยิ่งต้องกรองเลข
ครับ
ผมเป็นคนชอบกรองเลขนะขนาดได้มาซองเปิดเผยที่ได้มา โอ้มันเยอะต้องมากรองกรองแล้วต้องวงกลม
ครับ
รอบนี้ ไม่มา3หาง
อืม
อืม
3ตัว ผมกรองให้เลยกรองคัดมาเลย
ครับ
เน้นเม็ดเดียว
เน้นเม็ดเดียว3ตัวเม็ดเดียวแล้วตัวกรองนี้มันตรงกับความฝันผมด้วย
ครับ
โอ
อืม้
ฝันเกี่ยวกับองค์ดำด้วยว่า ขุดดินตรงนั้นนะ แล้วเจอพระพุทธรูปสีทอง
โอ้โห
มีในเป็นพระสีทอง ทองแท้เลยนะ
อืม
อืม
แต่ขุดมาเจอตรงศาลองค์ดำที่ผมอยู่อ่ะอันนี้เป็นเลขที่ผมกรองมาเลขสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผมฝันนะท
ครับ
ครับ
ี่ศรัทธาอยู่
ครับ
เลขตรงกันนะผมว่าคือเป็นเลขที่ผมชอบคือได้มาคือได้เลขมาแต่ละที่มาแล้วผมก็มากรอง
อืม
ว่าตัวนี้น่าจะมาแล้วพอดีฝันว่า ขุดดินปลูกต้นไม้ใกล้ศาลองค์ดำอ่ะ
อืม
แล้วเจอพระพุทธรูป
อืม
สีทอง
โอ้
เป็นพระพุทธรูปสีทองแล้วก็มีนางกวัก สีทอง เป็นทองคำเป็นนางกวักทองคำพุทธรูปทองคำแล้วก็ มี เหมือน อะไรนะพระ นาคปรกอีกแต่เป็นทองคำ
อืม
แต่คือเลขซองกับความฝันตรงกัน
อืม
ครับมันก็เลยเอ๊ะ เป็นสีทองเลยเป็นพระพุทธรูปสีทองนางกวักสีทอง
ครับ
แล้วก็พระนาคปรก
ครับ
ที่เป็นเหมือนเหรียญสมเด็จสีทอง ก็คือว่าเอ๊ะหรือเราจะได้แตก3ตัวหรือเปล่ารอบนี้เ
โอ
อื้
พราะว่าจาก
้
ม
3รอบ รอบที่แล้วผมคิดว่าไม่ถูกนะผมซื้อแบบวัดใจเลยซื้อแบบ
ครับ
295ผมเน้นตัวเนี้ย295ถูก295 265เนี่ยผมแตก3ตัวแน่เลย
โอ
อืม้
แต่ว่าพอตัดไปมาผมตัดได้656 955ไม่โดนถ้าออก56อ่ะผมโดนแน่ๆถึงออกตัวซ้ำก็โดนรอบที่แล้ว
ครับ
ก็ถูกจริงแต่รอบนี้เลขที่จะมาจาก สายหวยที่ส่งมาให้ผมออกเป็นซองเปิดเผย
อืม
ผมตัด3หาง2ตัวออก3หาง2ชุดออกเลยให้เหลือตัวเดียว
อืม
ตัวเดียวที่มาตรงกับเลขสารองค์ดำที่ฝันว่าขุดปลูกต้นไม้
ที่ฝัน นี่
ขุดดินมาแล้วเจอพระพุทธรูปสีทอง
อื
อืม
ม
ไม่เจอพระพุทธรูปเดียวนะเจอนางกวักด้วยนางกวักก็เป็นสีทองมาถึงเป็นทองแท้เลยนะ
โอ้
อืม
แล้วก็พระนาคปรกก็เป็นทองแท้อีก มันเหมือนได้ทอง3อย่างได้ทั้ง3ทองแต่เป็นสิ่งที่มงคลกับชีวิตทั้งนางกวัก้
โอ
ทั้งพระนาคปรก ก็พญานาคองค์ดำแล้วก็พระพุทธรูป มาพระพุทธรูปจะใหญ่นิดหนึ่งแต่เป็นสีทอง ครับแล้วก็สะดุ้งตื่น แต่ในพระพุทธรูป กับในพระพุทธรูปไม่เห็นเลขแต่เห็นอยู่นางกวักเห็นเลข เห็นเลข3 ตัวเลย
อืม อืม
นางกวักกับพระนาคปรก
ครับ
พระนาคปรกเห็นเลข2ตัวแต่นางกวักเห็นเลข3ตัว
โอ้
นางกวักที่เป็นนางกวักทองคำ กับพระนาคปรกทองคำน่ะเห็นเลข
อืม
ในนางกวักเนี่ยเห็นเลข3ตัว แต่พระนาคปรกเห็นเลขแต่พระรูป ใหญ่มันได้มาอุ้มด้วยแต่ไม่เห็นเลขนะแต่พอไปจับเลขกับนางกวักเห็น
อืมอืม
แต่กับพระนาคปรกที่เป็นพระสมเด็จเป็นเหมือนสมเด็จแต่เป็นรูปนาคปรก เห็นเลข2ตัวเห็นชัดเจ๋วเลย
อืม
อืม
นี่พอฝันปุ๊บแล้วได้เลข สายกูรูหวยที่เป็นบอกว่าถ้าถูกขอค่ากาแฟ รอบแล้วก็ส่งค่ากาแฟให้อยู่
โอ้โห
อืม
ว่ามันตรงกับเลขที่เราเห็นในนางกวัก
ครับ
อืม
นางกวักเห็นเลข3ตัวชัดเจ๋วเลย
อืม
นางกวักตรงศาลองดำ
อืม
ขุดใต้ต้นคูณขุดข้างต้นคูณที่เห็นนะ เดี๋ยวใกล้ออกพรรษาผมจะถ่ายปู่ดำนิดหนึ่งแต่ตัวนี้ติดเข้าพรรษา
ครับ
ครับ
ก็เลยเอ๊ะ ฝันเห็นเลข3ตัวที่ใต้ฐานนางกวักเห็นเลข3ตัว
โอ้ตรงกับ
เล
เลขกูรู
ขกูรูใส่หวยที่ฝากมา
ใบที่สอง
กับใบที่
อืม
2แล้วก็เลข2ตัว เลข2ตัวที่อยู่ใต้ฐานไอ้ใต้ พระสมเด็จนาคปรกอ่ะ
ครับ
ก็ไปคล้ายกับ2ตัวเขาอีกผมเลยจับมา
โอ้โห อะไรจะเป็นขนาดนั้นนะท่าน
ผมจับมา2ตัวเลยจับมาแบบ คืออยากได้3ตัวเม็ดเดียวกับ2ตัวเม็ดเดียว
อ๋อ
หนึ่งมันประหยัดงบกับ FC 2 FC จะได้ไม่ต้องกังวลให้ตัวนี้มาไหมซื้อไปซื้อมาโอ้ ไม่คืนทุน
ครับ
ครับ
ซื้อแบบนั้นไม่คืนทุน แต่ผมซื้อที่แล้วรอบที่แล้วคืนทุนเพราะว่า ผมวงกลม295นี้
ครับ
ครับ
เปิดดูผมไม่ได้โกหกไม่มี
เน้นๆเลยเนาะ
เน้นๆเลยครับ
คอนเทนต์ เน้น295ผมซื้อ295 265 9559 656
ครับ
อืม
แม้แต่เป็นเลขซ้ำ คือมันวงกลมตัวเองแล้วถ้าไม่ซื้อก็ผิดปกติแล้วแหละ
ครับ
อืม
ครับไอตัวอื่นผมตัดทิ้งหมดเลย
ให้ ให้เน้นๆขนาดนั้นนะท่านเนาะ
ผมให้เน้นๆ295 รอบที่แล้ว265
แต่ว่า ยังลอยออกครับลอยอยู่
<laughs> ยัง <laughs>
ถ้าน่าจะออกจริงๆผมเชียร์ให้ออก95นะ
จะมาตรงๆก็ไม่มานะท่านนะ
ครับ
ใช่
แต่ผมก็ดักว่าเกิด9มันพลิกหัวมันต้องมา 6556มันออก356มันออกมันขึ้นแต้มหนึ่งมัน
ครับ
ครับ
ใช่
น่าจะเป็น
ขึ้นเต็มหนึ่ง
29 265ถ้ามาเป็น265ผมซื้อ 265 295มันชอบ295ก็เลยว่ารอบนี้ไม่อยากให้
ครับ
FC หมดตังค์เยอะ หรือท่านที่ไม่ชอบก็ดูไปก่อน
ครับ
ครับ
ครับ ไปเทียบดูหลายๆที่ คืออะไรที่ว่าเนี่ยของมัน ที่ของมันโดนกันได้เนาะ
ครับ
ของจังหวะมันได้มันของมันโดนกันได้ของมันสามารถพลิกได้50 101ถ้าเราหวยก็เหมือนมวยแหละ
ครับ
ถ้าเราดูจังหวะ ต้องอยากให้น็อกอ่ะน็อกแตก3ตัว ถ้าชนะคะแนนก็แตก2ตัว แต่รอบนี้ ผมว่าอย่างไงก็แตก3ตัวเพราะว่าได้ คือความฝันกับเลขที่กรองมามันเป็นเลขเดียวกันไง ผมถึงได้จับเลขง่ายขึ้นไง
ครับ
เมื่อรอบก่อนนุนที่ให้295มาผมก็ฝัน เกี่ยวดำเหมือนกันฝันเกี่ยวดำก็ได้ประมาณ95แล้วเลขที่ครูให้มาก็295ผมก็ซื้อ95 969แต่รอบที่แล้วผมไม่ได้บอก FC ว่าฝันได้องค์ดำ 95 เพราะมันมี1295
อืม
1 1952 25แต่ผมฝันได้เห็นเลข9559ลอยมา
ครับ โอ้
แต่ว่ามันจะลอยกลับที่หัวอะไรแต่ผมซื้อ656แต่ว่ามันไปตรงกับเลขกูรูที่ฝากคือเลขที่เขาฝากมาผมก็จะมารวมกับความฝัน
อืม
ว่ามัน
หรือถ้า
ตรงกันไหม
มันจะ แต่ถ้าตรงกันไหมตรงปุ๊บก็จะวงกลมตัวนั้นแต่รอบที่แล้วฝันเห็นองค์ดำอยู่
อืม
คือเลขที่ศาลมัน 1925มันเห็นเลข9กับเลข
ครับ
โอ้
5แต่ไอ้เลขลอยเนี่ยผมถ้าลอยมามันพลิกหัวกลับหัวไง
ครับ
คือเลขศาลก็มี1925 925เลขกูรูที่ให้มามันมี295เนี่ย259มันเลขมันเลขมัน
ครับ
คือ อะไรนะ รัศมีของเลขวิธีของเลขมันจะมาเลขมันจะมาใกล้เคียงกัน
ครับ
อืม
เราก็ต้องเอาความฝันกับเลขที่คือเลขมีหลายอย่างมีตั้งแต่ความฝันเลขคำนวณเราก็ต้องมารวมกันแล้วเพื่อมากรองให้เลขน้อย
อืม
รอบนี้เลขนั้นก็มาตรงกับความฝันองค์ดำอีก องค์ดำฝันอันนี้ยังไม่ได้บอกใครนะ
โอ
ฝันว่ามาขุดว่าปลูกต้นไม้ตรงศาลเนี่ย
้
ไม่เจอพระพุทธรูป องค์ใหญ่ได้มาอุ้มด้วยอุ้มด้วยความดีใจ
สีทองด้วยใช่ไหมท่าน
มีเป็นทองคำแท้เลย
โอ
อื้ม
ครับแล้วก็มีนางกวัก กับ พระสมเด็จที่เป็นนักปรก เป็นทองหมดเลย แต่พระพุทธรูปไม่เห็นเลข
อืม
เมื่อเราได้รับมาแล้วก็ตื้นตันใจแต่ว่าพอไปจับนางกวักมามันเป็นเลข3ตัวตรง
อืม
เลขที่อยู่ในนาคปรกก็เห็นเป็นเลข2ตัว
โอ้
ครับแล้วก็ไปตรงกับเลขที่เขากูรูฝากมาว่าฝากมาออกของค่ากาแฟ
โอ
เมื่อแล้วก็ส่งค่ากาแฟไป1,000
้
กว่าบาท คือว่าช่วยๆกันไปว่างี้
อืม ครับ
เป็นค่าฝากเลขครับถ้าบอกว่าถ้าถูกรอบนี้จะส่งให้อีก สัก 3,000 นะถ้าแตก3ตัวตรงว่างี้
อื
อืม
ม
ว่าเป็นค่ากาแฟคือมันช่วยกัน
FC ก็จะช่วยๆกันเนาะ
ครับ
ครับ
ครับถ้าเขาแตกสามตัวจริง
อันนี้ก็ แต่ตามตัวครับ
ถ้า ครับ
ก็คือว่ารอบที่แล้วก็ขอบคุณ ช่องวิถีเรียบง่ายวิถีชาวบ้านที่ได้มาถ่ายทำ
ครับ
ก็ถือว่า 20,000 กว่า2ช่องเนี่ยถือว่า โอ้ไม่น้อยเลย
ครับ
ครับ
ครับอันนี้คือซองที่2 ซองที่1ก็ถือว่าสอบผ่านนะถ้าตามหลักว่าผ่านนะ
ครับ
ผ่านครับผมถือว่าผ่านแต่ว่าตัวเลขจะ
เพราะผมวงกลมวงเล็บมันเยอะ
เยอะเยอะไปหน่อยนะนั่น
เริ่มเยอะ ครับ
เยอะไปหน่อยผมเลยบอกว่าโอ้มันไม่ไหวคือเราผมก็ซื้อเลขไทยเหมือนกันถ้าซื้ออย่างเงี้ย ไม่ขึ้นทุนหรอก
ครับ
ผมแต่ดันผมด้วยโชคของผมอะ
ครับ
วงกลมจะถูกเฉยๆถูกแบบโอ้ยบอกถ้าขอให้ออก9565แต่ว่า
ครับ
เลขสารเนี่ยเห็นเลขสารลอยมา6 95 ว่า9565แหละเพราะว่า56 65มันออกไปแล้วไง
ครับ
แต่ไม่ซื้อก็ไม่ได้เพราะว่ามันเห็นเลข2ตัวเอง
ครับ
มาเห็นเลขที่ศาลที่แถวต้นคูณอ่ะในความฝันมา
อืม
แต่เราไม่ได้บอกเพราะว่ามันเลขมาเยอะแล้วไงกลัว FC สับสน
ครับ
ครับ
แต่เลขที่ได้มามันมี295 259นั่นนะ มันเป็นเลขแห่งความหวังของเราเลยว่าถ้า295 265นี่มาแน่นอน แต่ว่าไม่อยากให้มา656เพราะว่า ไม่อยากให้เพราะเลขมันออกมาคนจะตามน้อยเพราะออก865เนาะมันจะออก56อีกมันก็กลับน้อย แต่ผมก็ซื้อไว้เพราะว่า ถ้าคนเล่นเลข96 96ตัวเดียวกัน
ครับ
ผมซื้อ265 295 656ผมซื้อไว้เลยเลขมันตรงกันโดยบังเอิญ
ครับ ครับ
แต่รอบนี้ตรงบังเอิญยิ่งกว่าบังเอิญอีกมันตั้งใจมา ไม่รู้เลขนางกวักอ่ะ3ตัวตรงเลยเห็นชัดแจ๋วเลย
โอ
ยังไม่บอ้กใครนี่ออก2ช่องเป็นช่องแรก
ครับ
สีแดงใช่ไหมครับผม
สีแดง
โอ
แจ๋เลยแหละแดง้โอ้ แดงแป๊ดเลยแดงเห็นทั้ง เลข5ตัวเนี่ย3ตัวบนเม็ดหนึ่งสองตัวล่างเม็ดเดียว
โอ้โห
เลขนี้ถ้าแตก3ตัวผมโอนให้ 5,000 เลย
อืม
อืม
เพราะเลขมันตรงกันไง
อืม
คือเลขตรงกันมันทำให้เราตัดสินใจในการวงกลมเลขง่ายขึ้นหนึ่ง
ครับ
ครับ
มัน save ต้นทุนไง
ครับ
การซื้อเลขทุกรอบอะ ถ้าเราเน้นตัวไหนได้ ผิดก็ไม่เสียดายตังค์ถูกก็ได้เยอะ
ครับ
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 เพราะว่าเราเน้นมันประหยัดงบ
ครับ
ถ้าเราเน้นไม่ต้องเสียตังค์เยอะ
ครับผม
ถูกก็ได้เยอะ
ครับ
ผิดก็ไม่เสียดาย คือมันเป็นลงทุนน้อย รอบนี้ก็คือ3ตัวเม็ดเดียว2ตัวเม็ดเดียว FC ห้ามพลาด
ห้ามพลาดครับ
ครับ
ครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าตัวไหน
อ่ะ เรามารุ้นกันมา
ครับ
ครับเดี๋ยวมา
แคปเตรียมแคปเตรียมแคปเลยครับพี่น้องครับ
เก็บเนี่ย
เปิด
เลข
แล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
นี่ครับ16 กันยายน
เปิดแล้ว
อือหื
นี่เลขที่ได้
อ
อื
มากับนางกวัก
ม
427เลขนาคปรก
สี่
สมเด็จนี่เป็นนางกวักทองคำแท้กันแบบนี้87ได้กันมาแค่นี้
อืม
อันนี้ผมตัดให้เฉยๆเผื่อกรณีที่ไปตรงกับท่านไม่ชอบเลขนี้
อืม ครับ ตัดไว้
แต่ ครับ เนี่ยได้มาแค่นี้
อืม
นี่ไปตรงกับเลขกูรูที่เขาฝากมา
โอ้
เลขเปิดเผยที่ฝากมานะ 427 3ตัวตรงกันยังไงก็ไม่รู้
สามตัวเลยใช่ไหมครับท่าน โอ
ตรง้กันแต่ตัวนี้ตัวบนก็คือตรงกันกับของเขาที่มี3หาง
ครับ
สองแถวอะแล้วก็ตัดมา87ก็ตรงกันอีกผมเลยจับมา มี 87กับ
อืม
อืม
427 มีแค่นี้
สาธุสาธุ
3ตัวเม็ดด้วยเม็ดเดียวกับ2ตัวเม็ดเดียวอันนี้ก็กลับให้ แต่ก็กัน32ไว้
ครับ
อืม
ครับ เนี่ย32นี่ก็เป็นการเป็นเลขจับปิงปอง ครับแต่ถ้าผมชอบนะ รอบที่แล้วผมวงกลม295 265 256รอบนี้ผมวงกลม427
ใช่ ครับ สามตัวแตก
3ตัวแตกก็อยากถ้าแตก3ตัวเนี้ยผมโอนให้ ค่ากาแฟ 5,000 เลย
<laughs> ครับ
แตก3ตัวผมชอบแต่ถ้าแตก2ตัวเนี่ยผมโอนให้ 2,000 พอ
อืม
รอบที่แล้วผมถูกได้อยู่ครับ นี่ครับ2ตัวเม็ดเดียว3ตัวเม็ดเดียว ครับเป็นเลข จากกูรูสายหวยผสมกับเลขความฝัน
ครับ
ครับเป็นเลข2เปิดเผย2ที่2กับ
ครับ
รวมกับความฝันแล้วมาสรุปเลข
ครับ
ได้ 427 47และ 24ไอ้แถวเนี้ยแถวครึ่งเนี้ยเป็นเลขกันหมดนะ
อืม อืม
อื
เป็นเลขกันคือท่านงบน้อยไม่ต้องซื้อก็ได้
ม
ครับ
ครับ
ท่านงบน้อยมาซื้อแต่แถวนี้พอ
ครับ
แต่ท่านพอมีทุนก็ซื้อตัวนี้กันไว้ เนี่ยตัว3
อืม
4ตัวนี้ตัวกัน แต่ท่านที่ชอบ ทุนน้อยงบน้อย ชอบแบบ จะตรงๆ ซื้อแบบผมเลยนี่ตัดตัวนี้ตัวเดียวสามเลย
ลงต่ำๆนิดนึงท่าน
นี่ครับ
เออมันบังหน้า
นี่ครับ
ครับ
427 87
ครับ
หมายถึงว่า เราได้ตัวเลขมาจากกูรู427ได้มาก่อนใช่ไหมก่อนจะฝัน
ได้มาก่อนที่จะมาฝัน
ได้มาก่อนกี่วันครับผม
ครับ คือหวยออกมาเขาก็เริ่มส่งมาให้แล้ว
โอ้ส่งให้เลย
แต่ยังไม่ได้เปิดดูอะไรก็คือมาก็เก็บไว้ แต่พอฝันเสร็จอะมาเปิดดูมันตรงกันไง
อืม ตรงทั้ง3ตัวเลยใช่ไหมท่าน
อืม
ตรง3ตัวตรงแล้วก็ตรงไอ้87ด้วย
โอ้โห
อืม
คือมาบางทีผมก็ยังไม่เปิดดูก็มันบางทีเราเอาค่อยมาเปิดก็ได้ใช่ไหมเอ้าแต่พอมาเปิดเมื่อเช้าเอ้าทำไมเลขมันตรงกัน
อืม ครับ ตรงกัน
ว่าเอ้าเราก็เห็นที่นางกวักอะ427
อืม
ที่อยู่ใต้ฐานนางกวักที่เราจับมาเอ้าทำไมเห็นเลข427
พี่น้อง พี่น้องบ่จัดบ่ได้แล้วครับพี่น้องครับ
ครับ 427 ครับ
ต้องจัดหนักๆแล้ว
แล้วตรงที่พระนาคปรกที่อยู่ใกล้องค์ดำเห็น87เห็นชัดเจ๋วเลย แล้วไปตรงกันพอเราเปิด2เอ้าทำไมมันตรงกันนะเพราะเราจะย่อเลข
อ๋อ
จากสนามบินน้ำอยู่แล้ว จากเลขที่ขอค่ากาแฟ
ครับ
ครับ
เลข2เปิดเผยผมจะตั้งใจจะย่อเลขให้มาเหลือ
ครับ
คือต้องย่อให้ FC เหลือน้อยที่สุดคือเหลือวงกลม2ตัวคือ3ตัวเม็ดเดียวกับ2ตัวเม็ดเดียว
ครับ
พอเราตั้งใจจะย่อและความฝันที่มานะ อันนี้เห็นเลขใต้ฐานนางกวักนะ
อืม
ตัวนี้แล้วไปตรงกันโดยบังเอิญคือ427 แล้ว
อืม
อืม
เลขอีกตัวหนึ่ง87ไม่คิดว่าจะตรงโดยบังเอิญ
อืม
ครับคือ87 87นี่อยู่ตรงฐานนาคปรกเลยตรงข้างหลังนาคปรกเห็น 87แต่ถ้าท่านไม่มีงบน้อยตัดตัวนี้ออกหมดเลย
ครับ
แล้วก็มาเล่นตัวนี้แต่ท่านที่งบพอซื้อกัน
อืม
อาจจะเอาอะไรมากันเล่นๆก็ซื้อตัวนี้กันไว้
ครับ
รอบนี้ก็คือ2ที่2รอบ2แรกก็คือว่าผ่านแล้วถ้าถูก
ถือว่าผ่านเนาะท่านนะถือว่าผ่านนะ
ครับผ่าน ครับ
เกือบแตก3ตัวตรงๆเลยพี่น้อง
เกือบแตก 3ตัวครับ รอบนี้ก็ FC ดูไว้ครับซองเปิดเผยที่1ตรงกับความฝัน ตรงๆ คือ ในความฝันอะ427ตรงๆกับ87ตรง
โอ้โห
ครับ
ๆครับคืออันนี้ไม่ใช่ตัวกลับจนตัวตรงนะถ้าตัวนี้
ครับ
งบน้อยเนี่ย3ตัวเม็ดเดียว2ตัวเม็ดเดียว
ครับ
ตัวนี้ก็กันท่านจะกันก็ได้ไม่กันก็ได้
อืม
อืม
ครับ ก็ให้ FC ดูไว้ว่า คือผมพยายามกรองเลข FC
ครับ
ผมเป็นคนที่ไม่ใช่ให้เลขสเปะสปะ FC นะกรองแล้วกรองอีกกรองแล้วรอบแล้วกรองจะได้เลข295
ครับผม
265รอบนี้ก็กรองอันนี้ไม่ได้คือกรองมาแล้ว คือเอามาชนกับความฝัน
โอ
ครับ
แต่พอกรองมามันได้แค่427กับ87ถ้า
้
อืม
FC ชอบก็จัดคือ เพราะว่าเม็ดเดียว3ตัวเม็ดเดียว2ตัวเดียวเนี่ย ซื้อไว้ไม่เสียหาย
ครับ
มัน1ประหยัดงบ2ประหยัดเลขด้วยไม่ต้องซื้อปลาปลายซื้อทิ้งไว้จัดลอตเตอรี่ไว้87ก็ได้
ลง
หรือว่า 427
อืม ครับ
ออกมาคือรอบนี้ ถ้าคนชอบเลขวิ่ง วิ่ง 8ครับ
18
อืม
เหมือนรอบก่อนที่สายครูเขาให้วิ่ง 5มันออก3
ครับ
5 6เนาะ
โอ
ครับ
ค้รับก็ถือว่าเข้าก็เข้าของเขา ครับก็ถือว่าผ่านก็คือ วิ่ง 5รอบนี้เด่น8วิ่ง8ถ้าคนที่ชอบสายออกกำลังกายเลขวิ่ง
อืม
<chuckles>
หมายนี้อันนี้คือเป็นเลขคำนวณที่มาคำนวณมาแล้ว
<chuckles> ครับ
คำนวณมาแล้วก็ได้เด่น8รอง 7ครับ
ครับ
อืม
ก็คือ8 7 2เนี่ยเลขที่เขาลองมา แต่ผมไม่อยากให้เลขแบบ12ตัว3หาง12ตัวมันเยอะ
ครับ
ผมยกให้มาแค่4 2 7กับ8 7ก็ถือว่า มันเด่น8รอง7อ่ะ
ครับ
เลขออกกำลังกายนะครับเนาะเลขวิ่ง
<chuckles> เร็ว
เลขวิ่งเลขออกกำลังกาย
<laughs>
ก็เข้าให้มาอย่างนี้ว่าถ้าเลขออกกำลังกายให้ ถ้าคนชอบ8วิ่ง8คนชอบ7วิ่ง7 ในบนกับล่างมีตัวใดตัวหนึ่งครับ
ครับ
ก็คือ7 8มาแน่ไม่ ตัวใดก็ตัวหนึ่ง
ครับ
คือถ้าคนชอบสายนี่เป็นเลขคำนวณ แต่ตรงกับความฝัน
อืม
ที่ศาลองค์ดำ
ครับ
ถ้าท่านชอบงบน้อยผมว่าตัวนี้เลย ท่านจะตัด3 ตัวตัด4
อืม
2 4 7แต่ผมตัดให้แล้วตัดตัวกัน
อืม
แต่ผมเป็นคนชอบ ซื้อผมอยากให้แตก3ตัวแหละผมก็ชอบซื้อ4
ครับ
2 7แล้วก็2ตัวพลาดไม่ได้8 7 7 8
ห้ามลืมห้ามพลาดเลยเนาะ
ห้ามลืมห้ามพลาดนะครับ
ห้ามลืมห้ามพลาด 3ตัวเม็ดเดียว2ตัวเม็ดเดียวซองเปิดเผยตรงกับความฝัน
ครับ
ครับ
ครับผม ก็สุดท้ายนี้ก็วันที่16เนาะ
ครับผม
ครับ16 กันยา
น่าจะตรงกับวันอังคารนะเรียกออกวันอังคาร เด่น8รอง7ถ้าท่านชอบสายวิ่งมี
อืม
FC โทรมาถามว่าวิ่งเลขไหน รอบที่แล้วผมบอกว่า5คือค่อย 5มันจริง
อืม
อืม
เขาเอาไปวิ่งได้บน ครับคนมี
อืม
FC โทรมาถามว่าชอบนะชอบว่ามี 5ตัวหนึ่งอะที่เด่นมากนอกนั้นก็มี6ไม่แต่มัน6มันมาบ่อยไงผมลอง5ดู
ครับ
เด็กวิ่ง5ดูเขาก็ได้5ครับ ก็วันที่16กันยายน2568รัฐบาลไทยเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
ครับ
เลขไม่มีใครรู้ออกตัวไหนที่ว่าแน่ๆ หลายรายแล้ว
ครับ
ผมก็ไม่รู้ออกตัวไหนแต่ว่าด้วยความที่เราอยากให้ FC มีโชคมีลาภ
ครับ
ครับเป็นแนวทางเนาะ
เป็นแนวทางครับ
เป็นแนวทางแล้วก็เป็นมิตรภาพที่ดีต่อกัน
ครับ
คอมเมนต์มาได้ชอบตัวไหน
พี่น้องก็ โปรดใช้วิจารณญาณเนาะ
คือ จะท่านชอบตัวไหนก็แสดงความคิดเห็นมาชอบตัวไหน
ครับ
ครับ
ให้จรวดพยายามกรองเลขให้ท่าน เพื่อให้งบน้อยที่สุดอ่ะผมไม่อยากให้เลขแบบ5หาง10หางเดี๋ยวเขาจะว่าให้เยอะใครก็ให้ได้
ครับ ครับ
เขาก็จะว่าอย่างนั้น
ครับ
ครับ
แต่ผมพยายามคัดเลข อย่างเลขซองล้านเนี่ย6รอบ6ตัว
ครับ
ถือว่าน้อย เลขไทยเนี่ย3ตัวเม็ดเดียว2ตัวเม็ดเดียว
ครับ
ผมกรองให้เหลือน้อยที่สุด
อืม
เกิดไปตรงกับเลข6ท่านกลับเป็น9ตรงเลข 9ให้กลับเป็น 6คือการกรองให้เหลือชุดเดียวเนี่ย
ครับ ครับ
มันเล่นกลับหัวกลับหางได้คืออย่าง6เป็น9มี 6กับ9ที่กลับได้นั้นเพราะว่ากลับไม่รู้จะกลับยังไง
อืม <chuckles> มันไม่ค่อย
7เป็น 1ก็ไม่ได้ไม่ค่อยมี 3กับ8ไม่ค่อยมี
ครับ
ครับ
แต่ถ้า6กับ9เนี่ย เลขผมปล่อยที่ไหนมาทุกที
อืม
นะเลขซองล้านพระอาจารย์ยัง มักทายกยังต้องกลับ กลับให้76เป็น79 7 86 89ก็เลยว่ารอบนี้ก็รัฐบาลไทยวันที่16อย่ายืมอย่าพลาด3ตัวเม็ดเดียว2ตัวเม็ดเดียว
ครับ
ตัวอื่นมีตัวกันอันนี้ผมให้แคปไว้
ครับเต็มแคปเต็มแคปเลยพี่น้องครับ
นะครับ เนี่ยประมาณนี้427กับ87อย่าลืมอย่าพลาด
อืม
ครับ ของมาโดนก็ได้ ครับโดน3ตัวมาเนี่ย ท่านหมดหนี้หมดสิน <laughs> ของมาโดนก็ได้
อยู่ ครับ
นี่ครับ ลองแคปดูก็ ถ่ายคลิปก็ให้ท่านที่มารับชมคลิปนี้ถือเป็นความโชคดีของท่าน
ครับ
ขอให้ท่านมีโชคมีลาภ
กดแชร์แชร์ไปเพื่อเป็นสะพานบุญก็ได้เนาะท่านเนาะ
กดแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญมีโชคมีลาภก็ร่วมค่ากาแฟกับผมก็ได้
ครับ
ครับผม
ครับก็ถือว่า มาชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบก็จัดไม่ชอบก็ดูผ่านไปก่อน
ครับ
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 เลขมีหลุดมีเข้ามีเข้ามีหลุดทุกสำนักไม่มีใครรู้ทุกอย่างเป็นแค่แนวทาง
ครับ ครับ
ผิดถูกก็จะว่ากัน
ครับ
ครับแต่ดูไว้เพื่อ
ครับ
แนวทางเพื่อย่อตัวเลขเลข 1,000 ตัวผมย่อให้เหลือแค่จุดเดียว
อืม
นี่ย่อมาแล้วเลข 100ตัวเหลือ
อืม
ชุดเดียว
ครับ
คือผมเนี่ยอยู่กับหวยมาเยอะ เลขธูปเลขปิงปองเลขร่างทรงเลขพิธีกรรมเลขต้นไม้เลขพญาบึ้งผมผ่านหมดแล้ว
อืม โอ้
เราจะย่อยังไงให้เลขเหลือน้อยที่สุดเพื่อให้เอาใจ FC ให้ประหยัดงบที่สุดไม่อยากให้แต่ละงวดซื้อเยอะครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็น นี่นะเป็นความ เป็นพี่เป็นน้องกันแหละเราอยากให้ท่านประหยัดงบประหยัดเงิน
ครับ
ครับ
เหมือนรอบที่แล้วผมวงกลม9295
295
ครับ
ครับ
265 965คือผมวงกลมตัวถูกก็มี FC ถูกปะปลายกันถูกมาเยอะแต่ถ้า295ถูกเต็ม แต่ว่าด้วยกรณีที่เลขมันเยอะมากผมไม่ชอบ ผมจะย่อยังไงให้เลขน้อยที่สุด
ครับ
มันก็เลยเป็นเลขที่ต้อง
ครับ
มาบวกกับความฝันให้ได้ แต่ต้องตรงกันและใกล้เคียงกันที่สุดถึงจับมา
ความฝันนี่ จะมีอีกไหมครับหรือยังไงครับผม
ไม่มีผมจะไม่อยากให้เลขเยอะ
<coughs> โค้งสุดท้ายเลยครับ
ก็คือเป็นโค้งสุดท้ายเลย
เอาเป็นของแผ่นเดียวใบเดียวของสุดท้ายเลย
อืม
ใบเดียวใบเดียวจบออกคลิปก็ออกพอใบเดียวออกหลายคลิปหลายใบหลายเลข FC จะงง
ครับ
อืม
ถ้าถ่าย5ครั้ง5เลข FC นี่บ่นระนาวเลย
แล้วเราอาจจะมาย้ำโค้งสุดท้ายได้ไหมครับผม
ถ้าย้ำโค้งสุดท้ายได้แต่ว่าเน้นตัวเดิมแต่มาย้ำตัวเดิมแต่ว่าจะเน้นตัวไหน
ครับ แต่อาจจะมีความฝันเพิ่มเติมบ้าง
อาจจะมีเพิ่มเติมตัว2 ตัว
อ่าครับ
ครับ อาจจะมี
เดี๋ยวเราไงแล้วเราจะมาตามให้
การเกิดจากโค้งสุดท้ายอาจจะมาฝันตัวเดิมไหมเลขเคลื่อนไหม
อ่าใช่ใช่ใช่
ได้ แต่เขาเป็นย้ำแค่รอบเดียว
ครับ
ครับ
ครับก็คือ เอาตัวหลักไปตัวนี้แต่มาย้ำโค้งสุดท้ายว่า
ครับ ครับ
มีชอบตัวไหน
สร้างความมั่นใจเนาะท่านเนาะ
มันอกมัดใจเลขลาวเข้ามา4รอบ ก็มาย้ำเลขไทยด้วย
ครับ
<laughs> เออสุดยอดเลย
ครับก็ถือว่าเป็นความโชคดีทุกท่านเนาะที่รับชมคลิปนี้ก็คือว่า คิดว่าแอดมินวิถีเรียบง่ายวิถีชาวบ้านเป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องกันอย่าทิ้งกัน
ครับ
ครับ
ครับคิดว่าช่างจรวดก็เป็นลูกหลานของท่าน
ครับ
ครับก็ถือว่า งวด16กันยายนนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดี
ครับ
มีโชคมีลาภและก็สุขภาพแข็งแรง มีเงินติดกระเป๋าใช้หนี้ใช้สินได้จับจ่ายใช้สอยก็ขอให้ท่านโชคดีแคปไว้ครับ42787ขอให้ทุกท่านโชคดีรวยๆทุกท่าน
เฮงๆปังๆครับ
เฮงๆปังๆครับ
ครับสาธุ
ครับที่นี่วิถีชาวบ้านและวิถีเรียบง่ายก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่น้องครับช่างจรวดนะครับพี่น้องครับที่มา หาแนวทางดีๆนะครับพี่น้องครับ3ตัวเม็ดเดียว2ตัวเม็ดเดียวครับพี่น้องครับ
ครับ
ก็ขอให้ FC ปังๆ 3ตัวตรงเหมือนเก่าเหมือนเดิมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ